ไม่เป็นไรตาย
ยิงมาดิยิงกดมาไม้นอนหลังโพสดิ ยิงกดมาไม้นอนโพสเร็ว เฮ้ยเอ็มออกมาจากไม้ตัวนึงแล้ว จะฆ่าเพื่อนกูเหรอไอสัตว์มึงจะฆ่าเพื่อนกูเหรอ ฆ่าเพื่อนกูเหรอฆ่าเพื่อนกูเหรอฆ่าเพื่อนกูเหรอฆ่า
เฮ้ย
ตายตายตาย
เพื่อนกูเหรออ้าว
ตาย
กลัวมีดฟันมันตาย
ตายแล้วตายแล้ว
โคตรเนียน
พี่เอ เฮ้ยพี่เอยืมปืนก็บอกนึง
เหี้ยเอาวิ
<laughs> กลัวมีดฟันคนตาย
เฮ้ยมันมาพี่เอพี่เอพวกเก็บปืนมันมาแล้วเห็นไหมล่ะ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไอ้
เฮ้ย มันมาแล้ว เฮ้ยกูมีกระเป๋าใหญ่ด้วยพี่เอไอพี่เอไอพี่เอถอยไปดิ
หนี ดิดออกไป ดิดออกไปสิดิดไป
เฮ้ยเพื่อนเราทำไมอะ
ตายแล้วไอ้สัตว์
ซิกตายซิกตาย
ไอ้บิวเดี๋ยวตาย <laughs>
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไอพี่เอก็ไก่เลย
ไก่เหี้ยอะไรกูไม่